สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้าเป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราได้ฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการ ทำในใบงานนะครับ วันนี้เป็นไฮไลท์พิเศษนะครับก็คือ เรา สามารถ เชื่อมเหล็กรูปพรรณได้ นะครับ เป็นเหล็กรูปพรรณเป็นเหล็กกล่อง เป็นเหล็กที่มีความหนา ไม่เหมือนกับที่เราฝึก เข้าใจไหมครับ ไอ้เหล็กที่มีความหนา ใครๆก็เชื่อมได้ เข้าใจปะเพราะว่าเราฝึก นะเวลาเชื่อม มันก็ไม่ได้ทะลุ เข้าใจไหมครับแต่เหล็กรูปพรรณเหล็กนี้ มีความหนาจำกัดนะครับมีความหนามิล2เข้าใจไหมครับมิล2มิล5 2มิล1มิลมี แต่ถ้าเราเชื่อมเหล็กที่มีความหนามากนะครับแน่นอนครับ เราเชื่อมแข็งแรงจริง แต่มันก็ต้องแลกด้วยอะไร ด้วยเราเสียเงินไปซื้ออุปกรณ์มา ไปซื้อวัสดุมาเข้าใจไหมครับ นะดังนั้น ช่างเชื่อม ผู้รับเหมา หรือจะไปประกอบงาน ยิ่งมีความหนาน้อยเท่าไหร่ อันนี้คือยิ่งดี ยิ่งลดต้นทุน ถ้าเรามีการออกแบบเขียนแบบโครงสร้างดีๆอันนี้แหละครับเป็นผลกำไรของงานช่างช่างเชื่อมช่างประกอบโอเคไหมครับดังนั้นครูมาให้ดูครูจะสาธิตให้ดู ว่าเป็นแบบไหนจังหวะการเติมลวดเชื่อมเป็นแบบไหนยังไงบ้างเวลาการเชื่อมจังหวะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับเราไม่ใช่ว่าลากยาวไปอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดู เชื่อม ยกเป็นแบบไหนเชื่อมยกตาแล้วก็มองการหลอมละลายอาร์ค ยกอาร์คยกและการสับของหน้ากากแบบนี้ ไปด้วยเข้าใจไหมครับสัมพันธ์กันแบบไหนหรือไม่ยกหน้ากากเติมเป็นแบบไหนเราจะเห็นแสงชัดเจนว่าลักษณะของแสงเป็นแบบไหนยังไงบ้างเข้าใจไหมครับดังนั้นเหล็กรูปพรรณมี เป็นแบบเหล็กกล่องนะครับเป็นเหล็กกามาไนท์แบบนี้ เหล็กกามาไนท์เป็นเหล็ก ที่ได้สำหรับการเคลือบนะครับการเคลือบเหล็กการเคลือบโลหะการเคลือบชิ้นงาน ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องเลือกดูว่า โลหะแบบไหนเหล็กแบบไหน เลือกให้ถูกต้อง ให้เหมาะสมกับลูกค้า ให้เหมาะสม